ปลาลงตรงครับผมปลาลงตรงมีแต่ปลาดุกอ้อยซอยนะครับปลาครับหลายนะครับบ่โตบ่ใหญ่ปลาดุกน้อยปวกเห็ดปวกตาบได้เลยดอกนะครับดอกนี่ไข่แน่บ่ได้เท่าปานใดพี่น้องมาเฮ็ดตะเบียครับผมนะครับเฮ็ดตะเบียกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดอันนี้ตายคอรอเด้ครับเกิดหลายครับเกิดหลายเป็นกลุ่มเลยแหละบ่ได้เก็บดอกครับสวัสดีครับพี่น้องออกมาหน้าครับมื้อนี้ครับนะฮะตะเช้ายังมื้อเช้านะครับมาเลาะเบิงเบิงปลานะครับมาเลาะเบิงปลามาหางัวมาหาหมูนะฮะเลาะเบิงเห็ดน้ำนะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะบรรยากาศลมวีวีจักหน่อยนะครับผมนะฮะลมวีวีจักหน่อยมื้อนี้นะฮะลมเริ่มอวยแล้วล่ะครับผมนะฮะนี่บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับออกมาหน้าครับมาเอาหญ้าให้น้องงัวนะครับผมเออ <laughs> ตัดหญ้าแต่เช้าครับนะฮะก่อนสิไปขอเว้นขอย่ามนะครับมาเอาหญ้าให้น้องงัวนะฮะงัวเฮากำลังกินหญ้านะครับเอาหญ้าให้กินเรียบร้อยแล้วอย่างน้อยก็สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเห็ดจักหน่อยนะครับผมนะฮะแล้วก็ไปหาหมูแล้วก็ไปยามปลานะครับยามปลาตรงปลาตอนนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมดวุฒิเลยคนไทโคกครับภารกิจให้มื้อเช้านะครับผม <laughs> ไปครับ มาเอาหญ้าให้งัวครับ เกี่ยวหญ้าแต่เช้า ตัดหญ้าให้งัว นี่เป็นหมูน้อยนะครับ หมูน้อยเพิ่งเอาลงไว้นะฮะ สังเกตเบิ่งระบบขับถ่ายมันก็ดีแล้วนะครับผม หมูน้อยครับ สิบสองตัวนะฮะ ที่โตครับ หมูน้อยคอกนี้ ระบบขับถ่ายดีครับ ส่วนไฟก็เปิดไว้นี่แหละนะครับ ไฟเพิ่นนะฮะ ขับไล่แมลง อันนี้คือ การเลี้ยงหมูแบบบ้านๆนะครับ คอกต้องสะอาดต้องล้างซุมื้อนะครับพี่น้อง นะครับล้างซุมื้อสิบ่ให้เพิ่น เปื้อนบ่ให้เพิ่น สกปรกวันออกไปนะฮะ งามครับหมูรุ่นนี้นะครับ งามเลี้ยงง่าย สำคัญคือต้องอาบน้ำให้เพิ่นเด้อครับเด้อ นะครับอาบน้ำเพิ่นซุมื้อ สำหรับหมูน้อยก็เปลี่ยนน้ำเพิ่นนะครับ เปลี่ยนน้ำให้เพิ่นซุมื้อนะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับหมูน้อย เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำเพิ่นครับผม กินน้ำอะไรกินน้ำกินน้ำลูกกินน้ำมา ต้องเว้ากับเพิ่นนำเด้อครับเด้อเพื่อให้เพิ่นได้ลึงกับเสียง กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำกินน้ำ <laughs> น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย เก่งๆเลี้ยงเก่งๆง่ายๆ โตไวๆ ออกมาหน้ามาเลาะเบิ่งเห็ดครับ เขาเจ้าคือได้เห็ดปวกคักแท้ <laughs> นะฮะในห้องสิมีบ่ หาเลาะเบิ่งน้ำโพนน้ำ นี่แหละครับ แถวแถว คันแท่หน้าทองคำเฮานี่แหละ เห็ดหยังนี่ครับพี่น้องเห็ดหยังเห็ดหยัง เห็ดอิหยังครับนี่ อันนี้ เห็ดตะเบียบ่ครับ เห็ดตะเบียได้นี่เนาะ เกิดหลายอยู่ครับนี่ เกิดมาเป็นมุมเป็นมุมมัน เกิดหลาย นี่ครับ เห็ดตะเบียบ่หรือเห็ดหยัง <laughs> โทษนะครับผม แต่ว่าเบิ่งทั้ง เบิ่งทั้งพื้นเพิ่นทั้งใต้ดอกเพิ่นเป็นสีแหล่ๆคือสิเป็นเห็ดตะเบียอยู่ดอกครับ แต่ว่าเกิดอันนี้แหละ อืม เห็ดบานคำก็บ่แม่น นะครับ ย้ายมาเบิดแล้วครับน้ำมันนี่ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดตาเบียคือกันบ่นี่ก็ได้ มีแต่เห็ดตาเบียครับพี่น้อง เห็ดตาเบียอยู่ดอก เห็นเห็ดหยัง คือกันนะครับเห็ดคือกันอันนี้ก็ได้ เห็ดคือกัน นะครับ เห็ดปวกบ่อนเกิด มีแต่เห็ดตะเบียครับผม เกิดย้ายมาทั่วครับ เกิดย้ายมาทั่วเลย เกิดตั้งแต่คว้างขุนแมนเบิดแล้วครับ เกิดไปเบิดเลย แต่ว่าเป็นเห็ดตาเบีย <laughs> เออข้างนี้นะครับพี่น้อง เห็ดอหย่างมันคือโพดแท้นี่เห็ดตาเบียบ่นี่ก็ได้ เห็ดตาเบีย เกิดมาเบิดนะครับ เห็ดตาเบียครับพี่น้องมาเห็ดตะเบียครับผมนะครับเห็ดตะเบียกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดอันนี้ตายขอรอเด้ครับ เกิดหลายครับ เกิดหลายเป็นกลุ่มเลยแหละบ่ได้เก็บดอกครับนี่ครับตัวหนึ่งเห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบได้เลยดอกนะครับ เห็ดปวกตาบครับ เท่าแล้วล่ะนี่ครับ ดอกนี้ไข่แน่ ไม่ได้เท่าปันใดไปครับ อยู่ในป่า อยู่ในป่าก็นะดอกนี้เป็นไงโอ้ ขาขาดแล้ว ขาขาดแล้วครับ เฒ่าแล้ว <laughs> เก็บเล็กผสมหน่อยเดี๋ยวไปปลูกนะครับผม เดี๋ยวเห็ดปวกนี่แหละไปปลูกไปเพาะตามเงากกต้นย่างนะครับผมนะฮะไปฝังไว้โลดพยายามป่าอยู่รวมครับผมรอเบิ่งไปเบิ่งป่ากันนะมันลงรีบอนะฮะ ลงรีลงตรงบอเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาปลูกน้ำตามทางครับกำลังสิใหญ่แล้วนะอาจจะสะท้านสะเทือนแน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขี่รถมือเดียวนะครับผม เอาเบิ่งปลาดูบาดเอาเบิ่งปลา เห็นบ่ ว่า ไม่เห็น ตรงนี้ โอ้ปลาดุกหลายครับปลาดุกประเภท งามเลยครับ นี่ครับเบิ่งปลา นี่ก็ปลาดุกปลาคอปลาดุกซ้ำนี่นะครับบ่หลาย บ่โตบ่ใหญ่ ปลาดุกน้อย ปลาดุกปลาคอน้อยซ้ำนี่แหละปลาปีนี้ บักหอยยังคือหลายแต่บักหอยหลายหลาย นะ แจ้งบักหอยยังครับผมบักหอย หอยขั้นหมดแล้วบักหอยอย่างบน ตาบ่ครับเนี่ย มีบ่หลายครับ มีบ่หลาย ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อย บ่หลายปานใดดอกก็สิพอได้กินอยู่ ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย บ่หลายครับมื้อนี้ เมื่อวานจึงลงหลาย นะครับ